เซเลนสกี้นะครับเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่ เป็นนักตลกนะครับที่คนยูเครนยกย่องเป็นคนเก่งมีความสามารถทำให้คนยูเครนนั้นสบายใจเวลาเห็นเขาเป็นประธานาธิบดี แต่นะครับคนรุ่นใหม่กระแสคนรุ่นใหม่กำลังตีกลับยูเครน นำประเทศก้าวเข้าสู่สงครามนะครับและก็ทำให้คนในยูเครนไม่ต่ำกว่า3ล้านคนตอนนี้ต้องอพยพออกจากประเทศอย่างเจ้าละวันและมีคนตายไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 คนสำหรับสงครามที่เกิดขึ้นยาวนานเกือบ1เดือนที่ผ่านมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์การต่างประเทศนะการต่างประเทศตอนนี้เรื่องของยูเครนรัสเซียยังคงเป็นประเด็นหลักๆนะครับที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยทีเดียว เริ่มต้นสภาวะเศรษฐกิจก่อนฮะราคาน้ำมันลง2ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาทองปรากฏว่าปิด ลบนะครับในขณะทุนสหรัฐอเมริกาพุ่งหลังการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับ ยูเครนนั้นมีความคืบหน้า ราคาน้ำมันขยับลงอย่างต่อเนื่องจากสัญญาณความคืบหน้าการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครน สำหรับยุติความขัดแย้งที่ลากยาวหลายสัปดาห์ปัจจัยนี้ดันวอลล์สตรีทปิดบวกทองคำนั้นก็ปรากฏว่ามีการปรับลดลงมาเลยทีเดียว ในขณะที่เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดีของยูเครนยืนยันการเจรจาสันติภาพคืบหน้าแต่ยังไม่เชื่อใจรัสเซียประธานาธิบดีโจไบเดนขอดูก่อนแล้วค่อยมาทำการประเมิน ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครน ระบุว่าการเจรจากับคณะผู้แทนของรัสเซีย ส่งสัญญาณในแง่บวกบางอย่างนะครับแค่เตือนไม่อาจวางใจมอสโกได้เช่นเดียวกับโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาที่บอกว่าขอดูก่อนนะครับแล้วก็จะประเมินเจตนาที่แท้จริงของทางรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง เรื่องของโควิด -19 ปรากฏว่านะครับสหรัฐอเมริกานะครับปรับฉีดเข็ม 4 ของ วัคซีนโควิดไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับบุคคลตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป เจ้าที่สาธารณสุขนะครับของสหรัฐอเมริกาอนุมัติฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้น เข็มที่2นะครับวัคซีน2ยี่ห้อ ที่ใช้กันมากที่สุดสำหรับบุคคลอายุ 50 ปีขึ้นไปโดยอ้างอิงจากข้อมูลนะครับภูมิคุ้มกันลดลงและความเสี่ยงจากตัวกลายพันธุ์โอมิครอน นะฮะซึ่งปรากฏว่าต้องฉีดกันทั้งหมด 4 เข็มแล้วนะฮะป้องกันโอมิครอนในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ อับราโมวิชนะครับ <coughs> โผล่กลางเวทีสันติภาพระหว่างรัสเซีย กับยูเครนหลังสื่อตะวันตกโหมตีข่าวนะฮะโดนวางยาจากมอสโก นะครับเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชนะครับมหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่ถูกตะวันตกคว่ำบาตร กรณีมอสโกรุกรานยูเครน สร้างความประหลาดใจนะครับด้วยการปรากฏตัวในอิสตันบูลณเวทีเจรจาสันติภาพโดยตรงครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์นะครับระหว่างผู้นำซึ่งเป็นผู้แทนของรัสเซียกับยูเครนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ มีข่าวลือจากสื่อมวลชนของตะวันตกนะครับว่าถูกวางยาพิษและอาจเป็นฝีมือของพวกสุดโต่งในมอสโก ที่ต้องการขัดขวางการเจรจา ในขณะที่ชุดสืบสวนคลิปทหารโชว์โหดนะฮะจอ ยิงขาทรมานเฉลยศึกของรัสเซีย นะครับปรากฏว่ารัฐบาลยูเครนกำลังเปิดการสอบสวนนะครับ เรื่องของปรากฏคลิปวิดีโอหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นภาพของทหารของเคียฟกำลังทรมานเฉลยศึกของรัสเซียด้วยการจ่อยิงที่ขาซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาระหว่าง ประเทศฉบับหนึ่งคลิปที่ยังไม่ปรากฏนะครับผ่านการตรวจสอบดูเหมือนจะเป็นภาพทหารยูเครนกำลังนำตัวของทหารรัสเซียสวมฮู้ด3นาย มาจากรถตู้คันหนึ่งก่อนลงมือยิงที่ขาของพวกเขานะครับผู้บัญชาการกองทัพของยูเครน ว่าพลเอกวาเลรี่นะครับกล่าวว่ารัสเซีย จัดฉากวิดีโอดังกล่าวทำศึกผลิตและแชร์วิดีโอการปฏิบัติการไร้มนุษยธรรมกับกลุ่มบุคคลซึ่งอ้างว่าเป็นเฉลยศึกของรัสเซีย โดยฝีมือของทหารยูเครนเพื่อดิสเครดิตกองกำลังป้องกันตนเองของยูเครนนะฮะซึ่งตอนนี้ในกองทัพ ของยูเครนเต้นเลยทีเดียว ในขณะที่ผู้นำกบฏนะครับของยูเครนซึ่งตอนนี้มาเป็นผู้นำฝั่งชนะนะฮะปรากฏว่าโดเนสแย้มอาจจะนำดินแดนเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย เดนิสนะครับพูชิริน ผู้นำแบ่งแยกดินแดนสาธารณรัฐประชาชนโด เนสนะครับ ในภาคตะวันออกของยูเครนนะครับระบุว่าอาจจะพิจารณานำดินแดนเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียหลังจากที่สามารถควบคุมแคว้นโดเนสได้ทั้งหมด นะครับสำหรับพวกเขาเข้าร่วมกับสหพันธรัฐรัสเซียความประสงค์และความปรารถนาที่ชัดเจนตั้งแต่ปี 2014 เราอยากที่จะอยู่กับรัสเซีย นะครับแหล่งข่าวที่มีการอ้างคำพูดของ พูชิลินแต่ภารกิจหลักในตอนนี้คือต้องกำหนดเขตแดนตามรัฐธรรมนูญของ สาธารณรัฐให้ได้เสียก่อนหลังจากนั้นค่อยว่ากัน นะฮะท่าทีของผู้นำกบฏโดเนสนะครับมีขึ้นเพียง2วันหลังจากที่ผู้นำสาธารณรัฐประชาชนลูกานได้ออกประกาศในทำนองเดียวกันว่าจะมีการทำประชามติเพื่อเข้าร่วมกับรัสเซีย รัฐบาลของเคียฟนะครับรีบออกมาคัดค้านทันทีว่าการกระทำมติดังกล่าวไม่มีกฎหมายรองรับและจุดกระแสการตอบโต้อย่างหนักจากนานาชาตินะครับอีกประเด็นหนึ่งฮะเกาหลีใต้ชี้โสมแดงแหกตาชาวโลกนะครับยิงขีปนาวุธฮาวาซอง17นะครับที่แท้เป็นรุ่นเก่าเคยยิงเมื่อ5ปีก่อน กองทัพเกาหลีใต้นะครับบอกว่าการยิงขีปนาวุธฮาวาซอง17ของเกาหลีเหนือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นการจัดฉากลวงโลกนะครับและสิ่งที่ทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปนะครับรุ่นเดียวกับที่โสมแดงเคยยิงมาแล้วเมื่อปี 1017 ที่ผ่านมานะครับในขณะที่สื่อก็มีการตีข่าวนะครับโจไบเดนหลุดเผยข้อมูลลับของสหรัฐอเมริกาเตรียมส่งทหารเข้าร่วมรบในยูเครน ทำเนียบขาวนะครับได้รายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ได้เปิดเผยข้อมูลลับสุดยอดใดๆระหว่างที่ผู้นำรายนี้พูดคุยกับบรรดาทหารสหรัฐอเมริกา ขณะเดินทางไปเยือนโปแลนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสำนักข่าว Fox News รายงานว่าโจไบเดน ได้พูดกับเหล่าทหารของสหรัฐอเมริกาในโปแลนด์นะครับเมื่อศุกร์ที่ 25 มีนาคมและดูเหมือนเขาจะบ่งชี้ว่าไม่นานกำลังพลเหล่านี้จะถูกส่งไปยังยูเครนบางสิ่งที่เจ้าที่อเมริกันปฏิเสธ ความเป็นไปได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งเข้าไปจริงสหรัฐอเมริกามีโอกาสพ่ายแพ้สูงมาก ในขณะที่ทรัมป์ก็จ่อเรียกร้องวลาดิเมียร์ปูตินมีการแฉข้อมูลทำลายชื่อเสียงของครอบครัวของประธานาธิบดีโจไบเดน อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแห่งสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนำข้อมูลใดๆก็ตามที่กระทบต่อชื่อเสียงของประธานาธิบดีโจไบเดนและครอบครัวออกมาเปิดเผย ให้แก่สาธารณชนได้รับรู้ นับเป็นครั้งที่ทรัมป์เอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ทางการเมืองจากชาติศัตรูอันดับหนึ่งของอเมริกันนะครับทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Just the News นะครับอ้างกระแสข่าวที่ว่าอัมสเตอร์ไบเดนบุตรชายของผู้นำสหรัฐอเมริกาเข้าไปทำธุรกิจในรัสเซีย และยังขอให้วลาดิเมียร์ปูตินช่วยเปิดเผยข้อมูลที่เขาอาจจะทราบซึ่งไม่ชัดเจนว่ามีอยู่จริงหรือไม่และทำเนียบของเครมลินจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างไร เขาบอกว่าผมเชื่อว่าปูตินน่าจะรู้คำตอบดีทรัมป์กล่าวนะครับผมว่าเขาควรจะเปิดโปงข้อมูลเหล่านั้นผมคิดว่าพวกเขาจะได้รู้คำตอบ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ชาวจีนนอนปักหลักในสนามบินนานถึง 14 ปีนะครับโวใช้ชีวิต ตามใจไม่มีใครบ่น สื่อต่างชาตินะครับได้เปิดเผยเรื่องราวชาวจีนซึ่งอาศัยอยู่ในอาคารผู้โดยสารของสนามบินนานาชาติกรุงปักกิ่งมาแล้วเป็นเวลา 14 ปีโดยเจ้าตัวระบุว่าอยากใช้ชีวิตอยู่อย่างอิสระเบื่อและฟังญาติๆที่มาสวดเช้าสวดเย็นเรื่องตนติดสุราและก็บุหรี่เหวยเจียนกัวนะครับเล่าว่าเขาตกงานตั้งแต่อายุ 40 ปี ด้วยความเครียดจึงสูบบุหรี่และ เมาสุราหัวราน้ำนะครับทว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำให้ครอบครัวรับไม่ได้ยื่นคำขาดให้เลิกสุราและก็เหล้าเสียนะครับหากคิดจะอยู่บ้านต่อไปก็สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจนะครับที่จะไปอยู่ที่สนามบิน ในขณะที่สื่ออังกฤษชี้อาวุธเคมีสมัยสงครามโลกครั้งที่3ครั้งที่1นะครับ เป็นต้นเหตุทำให้โรมันอับมาโรวิชป่วยเมื่อต้นเดือนมีนาคม นะครับเอเจนซี่ซึ่งปรากฏเป็นสื่อของอังกฤษนะได้มีการนำเสนอข่าวที่บิดเบือน รายงานเปิดชื่ออาวุธเคมีสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครั้งที่1นะครับ คอโรฟินลินจากต้นเหตุทำให้โรมันอับราโมวิชป่วยเมื่อต้นเดือนมีนาคมระหว่างการเจรจาสันติภาพในกรุงเคียฟ สุดฮือฮาเมื่อผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน บอกจะทำให้เป็นขยะหลังจากรายงานของสโมสรทีมเชลซี ยื่นหนังสือเขียนด้วยลายมือจากเซเลนสกี้มอบให้กับรัฐมนตรีต่างประเทศของว่ายูเครนเตือนตัวแทนการเจรจาสันติภาพห้ามดื่มหรือสัมผัสสิ่งใดที่โดนวางยาพิษระหว่างการเจรจาในอิสตันบูลซึ่งสุดท้ายนะครับปรากฏว่าทางโรมันอับราโมวิชข้อโผล่ไม่ได้ป่วยอย่างที่สื่อของอังกฤษได้มีการรายงานแต่อย่างใด ในเชิงปรากฏการณ์นะครับขณะนี้เราคงเห็นชัดเจนนะครับว่ารัสเซียได้ยึดครองเมืองสำคัญสำคัญของทางยูเครนไว้ทั้งหมด จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายูเครนยังไม่สามารถป้องกัน และควบคุมการรุกคืบของฝั่งยูเครนได้ขออภัยฮะของฝั่งรัสเซียได้ในขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินนะฮะก็ประกาศชัดเจนว่าเมืองใดนะครับยอมที่จะซีโรลาบเขาก็จะหยุดเข้าทำการโจมตีและเลิกใช้อาวุธในทันทีโดยส่วนใหญ่นะครับในยูเครนตอนนี้ก็ปรากฏว่า ทางรัสเซียเข้าทำการครอบครองได้แล้วโดยส่วนใหญ่เหลือเฉพาะไม่กี่เมืองเท่านั้น เรื่องของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ปรากฏว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการขอให้รัสเซียแฉข้อมูลของลูกโจไบเดนซึ่งในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการแฉเรื่องลูกของโจไบเดนเช่นกันนะแต่คราวนี้ก็ขอให้รัสเซียทำการแฉข้อมูลนี้ สหรัฐอเมริกากำลังสนุกเกิดความขัดแย้งกันภายในและทรัมป์ใช้หลักที่เรียกว่าเอาศัตรูรบกับศัตรูแต่ประเด็นที่น่าสนใจเกมนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะกันแน่ ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะครับต้องทำความเข้าใจฮะสื่อหลายสื่ออธิบายในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเชิงงานวิเคราะห์เท่านั้นนำปรากฏการณ์มาวิเคราะห์นะฮะโดยเฉพาะนำสื่อของตะวันตกมาอ้างอิง นะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะหลักของมันมีอยู่ว่าตอนนี้ รัสเซียเข้าทำการบุกเข้าไปในยูเครน ยูเครนไม่ได้บุกเข้ามาในรัสเซียนั่นหมายความว่าโอกาสที่รัสเซียจะชนะ มีโอกาส 100% เลย นะครับ จะเข้ายึดได้มากยึดได้น้อยรัสเซียก็ชนะสามารถยึดเข้าไปได้แต่ความเสียหายมันจะเกิดขึ้น นะครับแต่ความเสียหายประเทศไหนเสียหายมากกว่าประเทศที่เสียหายมากกว่าคือยูเครนเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นในซีเรียอิรักอัฟกานิสถาน นะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยก็เกิดขึ้นในยูเครนนะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นะฮะตะวันตกจะใช้ พื้นที่ของประเทศอื่นเป็นสมรภูมินะครับสิ่งที่เราได้เห็นเชิงปรากฏการณ์หากนำมาวิเคราะห์ได้ชัดเจนแล้วทำมาสังเคราะห์ก็คือ เซเลนสกี้นะครับเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่ เป็นนักตลกนะครับที่คนยูเครนยกย่องเป็นคนเก่งมีความสามารถทำให้คนยูเครนนั้นสบายใจเวลาเห็นเขาเป็นประธานาธิบดีแต่นะครับคนรุ่นใหม่กระแสคนรุ่นใหม่กำลังตีกลับยูเครน นำประเทศก้าวเข้าสู่สงครามนะครับและก็ทำให้คนในยูเครนไม่ต่ำกว่า3ล้านคนตอนนี้ต้องอพยพออกจากประเทศอย่างเจ้าละวันและมีคนตายไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 คนสำหรับสงครามที่เกิดขึ้นยาวนานเกือบ1เดือนที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจนะครับสังคมการเมืองในยูเครนเละเป็นโจ๊กและส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของโลกเกิดความปั่นป่วน หลังจากที่สหรัฐอเมริกานะครับพาพวกคว่ำบาตรในฝั่งของรัสเซีย รัสเซียก็ทำการตอบโต้ด้วยการขึ้นราคาน้ำมันโดยจับมือกับซาอุดีอาระเบียและกลุ่ม OPEC Plus ขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาน้ำมันของตลาดโลกจนถึงขณะนี้พุ่งถึง100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ต บใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน